ตำบลเมืองลิงจอมพระสุรินทร์
มันย้อนแสงตัวนี้
ไฟไฟดับบ่ติ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยามได้แล้วมันสิมาไฟ
อยู่กับเราครับอินเตอร์ดัมซิ่งกันทัว
นั่นอายอายเพิ่นเอิ้นรู้จักอายเพิ่นบ่
เรามาดูเสี่ยตี๋ จะ
อะไร
ตะล่อมเด็กครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชิโด
อ่าเรามาดูเสี่ยตี๋อ่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชิโด
โด
ครับ
โอ้โหหนุ่มโดหน้าตาดีเลยอายุเท่าไหร่แล้วนี่
สิบสี่จะเข้าสิบห้า
จะเข้าสิบห้าแล้ว
ครับ
มีแฟนหรือยัง
ยังนะ
ยังไม่มี อยู่บ้านนี้บอกเป็นคนอยู่บ้านนี้บอก
ครับ
เป็นลูกศิษย์หลวงตาใช่ไหม
ครับลูก ลูกพี่คือครับ
อ๋อ
หลวงตามีของดีวะ
มาเล่นมาเล่นอยู่กับหลวงตา
ครับ
หลวงตามีของดีวะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อยู่นี่เป็นยังไงบ้างเอาในในฐานะที่เป็น ถือว่าเป็นเจ้าบ้าน
รู้จักปะนี่
อย่าง
ใครโทรมาอีกห้องแบบนี้
ผู้ใดผู้ใด
ไอ้โง่ไว้เอาไว้โทรมา
ตีเล็กไซมันครับ
งอ
เดี๋ยวว่าครับ เอาในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านเดี๋ยวจะขอถามรายละเอียดนิดนึง หมู่บ้านนี้เนี่ยหมู่บ้านใหญ่ไหม
ไม่ขยายเท่าไหร่
ประมาณกี่ร้อยหลังคาเรือนรู้ไหม
สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่า
ครับ
สองร้อยกว่านี่ถ้าคิดเป็นสาวๆเนี่ยสิบสี่
สาวไรบ่
พูดใหม่ดิ
สิบห้าเนี่ยเท่าไหร่
พูดใหม่ดิ
เรายังเรียนอยู่หรือเปล่า
เรียนอยู่
มาดูเสี่ยตี๋นะครับ
เรียนอยู่ที่ ที่ไหนเมืองดิน
กำลังสอบถามนะครับ
ข้างหน้านี่
ของบ้านทุ่งนาคนี่บอกถึงมสามบอก
ครับ ครับ
อ๋อ โรงเรียนบ้านทุ่งนาคถึงมสามนะครับ เรามีพี่สาวไหม
ไม่มี
น้องสาวมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีใครเลย
โอ้ยบ่ได้ครับบ่ได้นั่งรถดำดอกวันนี้
อ่า <laughs> บอกไหม
บ้านอยู่ใกล้ร้านคงร้านค้าหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าพวกพี่อยากจะไปซื้อกับพงกับข้าวนะมีร้านตรงไหน
ร้านเสียนี่ครับ
สี่แยกกลางหมู่บ้านเลยใช่ไหมตรงนั้นมันจะเป็นร้านค้าชุมชนบอก
ครับ
อ๋อเขาจะมีพวกกับข้าวสดกับข้าว ทุกสิ่งทุกอย่างเลยขาย
มีหมดนะครับ
นี่นะครับหนุ่มโดมาเล่นอยู่กับหลวงพี่ หลวงพี่มีของขลังไหมหลวงพี่นี่
ไม่มีครับ
รอได้ติ
หน้าตาดีด้วยนะครับ
รอเจ้าอีก
โอ้ย คันเราก็เฮาก็ได้เมียก่อนแล้วเนาะ
นี่เอาเขาก็เกิดแม่
แล้วเล่นอยู่นานไหมนี่เล่นอยู่วัดนานไหม
สองสามทุ่มก็กลับบ้าน
สองสามทุ่ม
ครับ
โอ้
อ๋อนี่ครับเด็กวัดครับ
เรามากันกับใครบ้างมีมีใครมากับเราบ้าง
พี่แล้วก็นายอยู่ทุกคน
บอก เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเดี๋ยวจะขอเบอร์โทรเบอร์โทรไว้นะมีโฟงมีเฟซเฟซชื่ออะไร
ชื่อชื่อเชียงคาน
อันนี้มาให้หน่อยครับ คนหน้าเลย
ลูกอีกแล้ว
เผื่อว่า สมมติ อยากจะเรียกใช้อะไรอย่างนี้นะ หรือ ไม่มี ไม่รู้ อะไรตรงไหนก็จะได้สอบถาม อย่าลืมดูแลพวกพี่ด้วยนะ นะครับ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
นั่นบอก
<laughs> จากเจ้าบ้านนะครับ
แชร์ขาด เพิ่มเป็นเพื่อน โทรศัพท์เราอยู่ไหน
อยู่บัตรนะ
อย่าว่าซาดแบดเด้ ซาดแบดบ่
นะครับส่งคำขอไปแล้วนะเนี่ย
แบตเมิด แบตเมิด
<laughs> แบบเมื่อสิปีศาจแบด
ชาร์จแบตก่อน
ส่งคำขอไปเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปเสี่ยตี๋มัน
มาเรียนนี่ทุกวันเลยบอก
ได้ไปโรงเรียนบ่เนี่ย
โอ้แชร์
อ๋อ
นี่แชร์แต่เฟซสาวๆมาเลยตัวนี้
เล่นออนไลน์
ไม่ธรรมดานะนี่
อืม
เล่นออนไลน์
อ๋อเรียนออนไลน์
เบอร์โทรเราเบอร์อะไร อ่าเบอร์ด้วย
มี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 มอไซค์บ่ได้ขี่มอไซค์มาบ่
มอไซค์น้ำมันหมดครับ
น้ำมันหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เติมให้
มาใส่น้ำมันหมด อ่าครับแม่ผู้สนับสนุนครับ
แต่ว่าไปถึงขับไปถึง
เสี่ยตี๋เล็กครับ
ร้านค้าไหมตอนนี้
น่าจะถึงอยู่
น่าจะถึงเดี๋ยวไปเติมที่นู่น
ฝั่งนี้มันย้อนแสง
เบอร์นะ
เราดูฝั่งนี้ดีกว่าตีใหญ่สายลุยครับ นอนสบายครับเอารถขึ้นมาได้ครับ
ตอนนี้ต้องนอนเอาแห้งก่อน
นายโดแล้วกันเนาะ
นอนหน่อยแห้งเอารถขึ้นพักนึง
นอนเอาแห้งก่อน อืม
<laughs> เสียกำลังไปหลาย
นายโดโทรไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลืม
ฝั่งนู้นก็กำลังกินข้าวครับ
ติดแล้ว
ฟังเพลงบรรยากาศ
หัวเอารถขึ้นมาจอดนอนเป็นหมู่กันเด้
แต่เบิ้งรถเสี่ยตีนี่
เอารถขึ้นมาจอดนอนเป็นหมู่กันเด้นี่
มันต้องมันต้องสองขั้นนั้นขึ้นมาก่อนนะ
เนอะ
บ่ได้เด้สิไปถิ่มกันนอนอยู่ผู้เดียวบ่ได้เด้ดิ แย่ต้องมาเศร้าอีกแล้ว
ปกติแล้วเนี่ยสาวๆในบ้านเนี่ย ที่เป็นเบอร์หนึ่งของหมู่บ้านเนี่ย มีใครบ้าง ไม่พูดออกสื่อก็ได้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันหลังไมค์ก็ได้
<laughs> หลังไมค์ครับเรื่องนี้หลังไมค์ครับ
เดี๋ยวถ้าพูดออกสื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเสียเสียแบงค์ เสียตีเสียนัทเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ได้นะครับ ที่อยู่ไม่ได้เดี๋ยวเมียเขาจะอยู่ไม่ได้เดี๋ยวก็ตามมาอีกยุ่ง
โสดครับผมโสดครับ
ให้พูดใหม่ครับ
โสดครับโสด
เราขับหกลงหกล้อเป็นไหม
ไม่เป็น
ขับรถอะไรเป็นมาก
ขับมอเตอร์ไซค์
รถไถรถเกต
รถไถเป็นครับ
ที่บ้านมีรถอะไรบ้างที่บ้าน
อืมหอนวะ
นี่นี่รถไถแค่นั้นครับ
ในหมู่บ้านนี่เขามีหกล้อไหม
ไม่มี
ไม่มีสักคันเลยนะ อ๋อจะมีแต่รถไถ
ทีมทีมเพิ่นมาที่ไสน่ะ
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษคือกันบ่
อ๋อทีมงานที่พักอยู่ตรงนั้นมาจากศรีสะเกษ
มีแต่รถบุรีรัมย์
คัน
ศรีสะเกษกับบุรีรัมย์
คันน้ำเงินบ่บุรีรัมย์ หรือคันนี้
เดี๋ยวทีมที่มาใหม่นั่งอยู่เนี่ยนั่งหน้าสลอนอยู่เนี่ยมาจากไหนกันรู้ไหม
นี่ครับนั่งหน้าสลอนครับ
มาจากทั่วเลย
นี่ครับ
ไปทุกที่
ที่มีงาน
อ่าสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมมีเรื่องที่จะต้องคุยหลังไมค์กับ อ่านายโดอีกเยอะแยะมากมายเลย
เราเปิดสื่อไหมครับเปิดเปิดเปิดสื่อไหมครับ
โดยเฉพาะทีเด็ดปีศาจเลยนะครับ <laughs> ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ก็บ๊ายบายครับ มาตลกเสียที